กอดกอดเลยเหรอ <laughs> โอ้ยอยากให้กอดนานๆเนี่ย โอ้ยมุมกล้องข่อยก็ได้นะฮะขวง ครับก็กราบสวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับกับพี่น้องที่ติดตามกันอยู่ในช่องสายแอบของพี่กิตนะครับและก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามกันอยู่นะครับ วันนี้พี่กิตจะพาพวกเราไปเที่ยวงานสงกรานต์กัน อยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดนะแต่ พี่กิตก็ติดปัญหานิดหน่อยครับ เพื่อนๆอดทนดูหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็กำลังเช็คกล้องอยู่ว่า กล้องเนี่ยมันมีปัญหาก็คือพี่กิตลืม ลืมเช็คกล้องนะครับว่ามุมกล้องขนาดไหนเออไปตั้งโหมดผิดไว้อะครับมันก็เลยทำให้มุมมุมรับภาพมันแคบลง อ่า แล้วก็มีปัญหาก็คืออีกอย่างที่สองก็คือมันโดนสาด พอโดนสาดแล้วก็มันทำให้กล้องเนี่ยมันช็อตนะครับ อ่าระบบเสียงอะไรต่างๆเนี่ยผิดพลาดไปหมดเลยนะครับ โอเคเราไปกันต่อครับตอนนี้พี่กิตก็กำลังจะพาพวกเราไปที่ ถนนเส้นหนึ่งที่เขาเรียกว่าถนนนี้เป็นถนนไฮไลท์ของจังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้อ่าเลยก็ว่าได้นะครับ จริงๆร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดเรามีสถานที่จัดงานเนี่ยมีอยู่ตรงบริเวณบึงพลาญชัยร้อยเอ็ดนะครับ แต่ว่าตรงนั้นก็จะมีปาร์ตี้โฟมนะมีกิจกรรมอะไรต่างๆมีเวทีอะไรต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ แต่ว่าพี่กิตชอบที่จะ ไป ไปเที่ยวเล่นบรรยากาศที่แบบว่ามัน กันเองอ่ะเออ นะครับสนุกสนานที่แบบว่ามันอยู่ตามหมู่บ้านบ้านเรือนเขาอ่ะเออตรงนี้เขาก็เลยเป็นถนนที่เขามาเล่นกันนะ ตรงนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์ที่แบบว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ย เรียกว่าเฮ้ยเดี๋ยว เจ้าใส่ชุดกันฝนมาเล่นสงกรานต์ โอ้ยปานนั้นกับปัจจุบันแล้วเนาะ โอ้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 ตายตายตาย คุณแม่ครับ โพดแล้ว เห็นคือข่อยป่ะพี่น้อง เอองัด อ่ะ กูเบิงแนนเตอร์นี่แหละพี่น้อง ดูแต่กล้องเนี่ย <laughs> คือคือมันมันช็อตนะมันมันไม่รู้จะทำไงต่อก็ต้องคอยๆเช็คไปเรื่อยๆครับ โอ้ยเป็นตะงัดปวดเถิด ตัวหนุ่มๆสาวๆเต็มเลยพี่น้อง โอปัตเตอปฏิเทอปฏิเทอปฏิเทอเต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 อ เริ่มเข้ามาบรรยากาศมันก็จะน่าโอ้ยไปแต่เบิ่งพี่น้อง ครับ แต่ปกติเออเออโอ้แคบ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  โอ้ย ไม่อยากไปใส่แล้วพี่น้อง จอดดีได้ปะ โอ้ย นี่อย่างบรรยากาศมันสีเหลี่ยมดีนะพี่น้องนะเฮ้ยคอยดูไปนะคอยดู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 ไปเรื่อยๆนะครับ เออเออเออ เออ โอ้ยน้ำแข็ง โอ้รถอันไรเดอร์ครับ โอ้ โอ้แต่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 ขวามือพี่น้องข้างหน้าข้างหน้า หมดแล้ว ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศของจังหวัดร้อยเอ็ดเรานะครับเดี๋ยวอ๋อเจอน้องๆกลุ่มนี้ ขอบคุณน้องๆมากๆนะครับแต่เสียดายนะครับมุมกล้องของพี่กิตมันมองไม่เห็นหน้าพวกเราเท่าไหร่ขออภัยด้วย กูอยากห้องให้ โอ้ มาโลดมาตำดอกฉันตำกับพี่ป้าไปโรงพยาบาลดอกหือ เช็คเช็คกล้องคือเก่าล่ะพี่น้องบ่ได้เห็นหยังหรอกเช็คกล้องนี่แหละ โถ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  ตายตาย โอ้ยน่ารักพอด <laughs> เหมือนได้ยินผมเลยนะ กุญแจสิบโอ้โอ้โอ้ยคุณแม่ครับ อ้าวรถกูก็สิไปบ่ได้วันนี้โอ้ สงสัยมันแพ้ความขาวอ่ะกูว่า อยากอยู่ตรงนี้นานๆเด้ ติดก็ยอมอ่ะเออ ไม่ไปไหนก็ได้วะ เออเห็นคือข่อยว่าพี่น้อง อ่าบรรยากาศมันดีนะครับโอ้ยสดชื่น เออขัวมัน โอ้โอ้โอ้ย ไปไปไปต่อครับไปต่อฮะ โอ้บรรยากาศเมืองร้อยเอ็ดเด้อนี่โอ้ยบรรยากาศดีๆจริงๆเลยนะฮะ โอ้ เด็กหน่อยก็มีพี่น้องโอ้โอ้โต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 ไปวะไปวะโอ้ โอ้ยมุมกล้องข่อยก็ได้นะฮะขวง โอ้ย อือหือ ถึกใจวะนะ อู้ เอาไฟกูดับแล้วบัดนี้เอาเอาเอา ตาย ตายบ่บอกเผลอมึงตาย <laughs> ตอนนี้ไฟดับแล้วนะครับ ดับจริงๆครับ อืมเอาเอาไปกูไป เออเจ้าไปข่อยก็ไปกันนะวะ เฮ้ยสายย่อพี่น้องสายย่อย่อกันได้แล้ว ยี่ยี่ อืมเอา ตัดไปได้แล้วเนาะเอ๊ะ มันสิกูลงหมดเลย <laughs> งั้นกูตาย เอาไปใส่เอาลงดีล่ะไปไป โอ้ย งานดี โอ้โห น้ำแข็ง เออเออ เออ เออสายแยบ มึงเอาไปทั่วเขา
เห็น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  เห็นเห็นเดี๋ยวลงวิดีโอให้
ใครที่เข้ามาดูนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่กิตด้วยนะครับ มันมันมุมกล้องมันอาจจะไม่ค่อยแบบโอเคเท่าไหร่ครับวันนี้มีปัญหาติดขัดเยอะมากนะครับ เอพันมาเป็นของง่าย หาขวาสิวะ ติดมึงก็ตัวกูนะ เออ ตัวว่ามีภาพมึงเด้อ ไป เออ ก็อย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เวลาที่มันโดนสาดแบบว่ากระแทกเข้ามาแบบ กอดกอดเลยเหรอ <laughs> เอออยากให้กอดนานๆเนี่ย อืม อ่ายาวไปยาวไป ติด <laughs> ใส่อะ โอ้ยตายช้างเผือกช้างเผือก โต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  อือ อย่าคุณได้เออ อ่าจำได้ครับวันนี้ อุ๊โอ้โหเต็มเต็มครับ สาดกันนะเนาะ มุมกล้องอาจจะเวียนหัวหน่อยครับท่านผู้ชมครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ใครที่โอ้ย โอ้เทนอ เอ้ย เอ้ยตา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 ย ใครที่ว่างอยู่นะครับ อยากไปโอ้ โอ้ เอ๊ะ แค่ พูดถึงไหนวะเมื่อกี้ ใครที่ว่างอยู่นะครับ อยากมาช่วยพี่กิตถือกล้องนะครับ ก็คืออยากไม่ให้มันสั่นนะ โอ้ยซ้ายกับขวาก็ได้ โอ้ยตาย ก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบสมุโอ้ยเนาะ เบิ่งตีผู้สาวเขาเจ้านะหาหัวมันนี่ ตัวตัวตัว โอ้ยนะ โอ้ยมาตอนกันนี้หน่อยเด้อ <laughs> ครับ น้องครับ โอ้ยสั่งมาจอดที่นาเถอะเนาะ ขัวคนเด้อ ต่ำซะว่า อ๋อตรงนี้มันนะท่านผู้ชมครับมันมันมันครับ โอ้เสียงดนตรีมาเอามามา <laughs> เหมือนตบหัวไห่พรเดี๋ยวนอนโอ้ยแต่แต่แต่มุมกองข่อยพี่น้อง หาขัวมันนี่อยากเห็นหน้า <laughs> เออโกมเอาเด้อ <laughs> บ่เห็นคนหน้าเนาะน้องหลาเนาะอ่ะ สั่ง คุณครับ ขอโทษเด้อขอโทษเด้อครับโอ้โตโตโตเบรกเบรกให้พร้อมเลยน่ารักจังเลยครับ เธอเออเธอนี่แน่ ปากเกินแล้วเอาคืนซะหน่อย จีดดากว่าพี่น้องจีก็นี่แหละจีตูดไปแล้ว <laughs> เดินแรงกว่านี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวท่อหลุด
เข้ามาเหรอ
น้องก้อย โอ้โธ่ แล้วเลยบาดมิดจัด เทวาสนา คิดไปด้วย นี่เป็นโชคดีของพี่กิตมากๆนะครับ ที่ในขณะที่รถดับเนี่ยมาเจอน้องๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอันเป็นอาร์ตเป็น อ่าน้อง อุ้ยจำชื่อไม่ได้หลายคนมากๆขอบคุณมากๆนะครับ ที่มาช่วยพี่กิตนะครับ เออ ตอนนี้เข็นแล้วเดี๋ยวเอาเดี๋ยว เออเดี๋ยว เดี๋ยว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 โอ้ยแก้มแก้ม <laughs> ขอบคุณน้องๆนะครับ กลุ่มนี้ที่ พาเข้ามาเล่นกับพี่กิตนะครับ แล้วก็ แจกสติ๊กเกอร์กันไปครับ แต่พี่กิตเตรียมไปไม่เยอะนะครับ แค่ประมาณสักสิบกว่าใบแค่นั้นเองนะครับ ขออภัยด้วยนะครับน้อง ที่ได้ไม่ครบกันด้วยซ้ำนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับเออที่น้องๆทุกคนนะครับไม่หนีไปไหนเลย เข้ามาช่วยพี่กิตจน จนแก้ไขปัญหาเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่ะอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ มีต่อ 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 อย่าเพิ่งไปไหนนะ มีต่อ มีต่อครับมีข้างหลังโคตร
สวัสดีครับ วันนี้เรามาตัวเปล่าไม่มีอะไรเลย มีมีแต่มือเปล่า เดี๋ยวเราหาแป้งหาขอแป้งสาวดีกว่า เดี๋ยวพาไปขอแป้งสาว
มึงจะตัวกูเด้อ ไปแล้วเว้ยเฮ้ย
ขอแป้งหน่อยครับ ขอแป้งหน่อย
แท็กซี่ก็ได้ดิ ขอน้ำแน่ครับ
แป้งเรามาข้ามไปว่ะพี่
เยอะเยอะเดี๋ยวขอแป้งหน่อยขอแป้งหน่อย ครับ ครับ โอ้ ไป ครับผม โอ้มันคืออะไรแล้ววะ ไปหน่อย ครับ ถึงไล่แล้วพี่น้องแล้วนะ ไปแล้วพี่น้องครับ เอาแค่นี้แหละนะเดี๋ยวกลับก่อนนะครับ ไปแล้ว ตำรวจไล่แล้วนะครับกลับแล้ว ไป เอ้ย ไปใส่กันงัดแต่นะพี่น้องนะ <laughs> ไม่เมาไม่เมา ใช่ครับ พี่เกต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  แต่ไว้ก่อนแต่ไว้ก่อนแต่ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้ ไว้เจอกัน น่ารักมากนะครับ เย้ เอ้ย เจอใคร เอ้ย ดับอีกแล้วดับอีกแล้ว เดี๋ยวใจเย็นเหลือให้แน่นอนเนอะ